สวัสดีนะครับวันนี้เป็น บทเรียนรีวิวนะครับก่อนสอบนะครับสำหรับวิชาตลาดบริการนะครับ ก็อันนี้นะครับจุดประสงค์คือสร้างขึ้นมานะครับให้นักศึกษาได้เปิดทวนอ่านทวนหรือฟังก่อนนะครับในช่วงที่เราจะไปสอบกัน ไว้แก้เบื่อแล้วนะครับเผื่อบางคนจำไม่ได้ว่าเรียนอะไรไปบ้างดังนั้นนะครับตรงนี้จะเน้นเฉพาะเนื้อหาหลักๆเท่านั้นเองนะครับงั้นนักศึกษาทุกคนต้องอ่านหนังสือเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจบทเรียนที่ได้ให้ไปในห้องเรียนนะครับย้ำนะครับว่าอันนี้นะครับใช้ในสำหรับเพื่อทบทวนเรียนเท่านั้นนะครับ สำหรับการสอบใช้ได้ครับแต่ว่ายังไงก็ต้องอ่านหนังสือนะครับงั้นมาเริ่มอันแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับตอนแรก เราจะมาดูกันในลักษณะของบริการนะครับอันนี้รบกวนขอไล่ตามบทแล้วกันนะครับลักษณะของบริการนะครับเราจะบอกได้ตามตรงว่ามันมีห้าอันสำหรับหนังสือเล่มที่เราใช้อยู่นี้ครับไม่สามารถจับต้องได้นะครับบริการไม่สามารถแบ่งแยกได้และบริการจัดทำมาตรฐานได้ยากแล้วก็ที่สี่บริการไม่สามารถเก็บไว้ได้ห้าบริการมีความไม่แน่นอน อันนี้นะครับ ถ้าเขียนภาษาอังกฤษไม่ได้นะครับเขียนภาษาไทยอย่างเดียวก็ได้นะครับผมยินดีนะครับดังนั้นเนี่ยในในสิ่งที่เราให้เน้นไปนะครับก็จะบอกเลยว่า จะให้เน้นนะครับในความแตกต่างนะครับของลักษณะบริการกับลักษณะสินค้าดังนั้นนะครับเราต้องบอกได้เลยว่าห้าอันเนี้ยความหมายคืออะไรบ้างนะครับดังนั้นนะครับรบกวนมาดูอันแรกก่อนเขาบอกว่าบริการไม่สามารถจับต้องได้หรือสัมผัสได้ก่อนที่จะซื้อก็คือผู้ซื้อไม่สามารถรับรู้ได้เลยนะครับว่า บริการล่วงหน้าพวกนี้จะเหมือนกับซื้อสินค้าหรือเปล่าแต่อาศัยประสบการณ์จากประสบประสบการณ์เดิมนะครับจากที่ผ่านๆมานะครับส่วนพวกข้างล่างนะครับจะเป็นในส่วนที่พูดง่ายๆคือว่าเป็นส่วนองค์ประกอบนะครับที่เราให้เริ่มตัดสินใจในการซื้อบริการนะครับ ก็ตัวอย่างเช่นง่ายๆครับโรงแรมนะครับก็จะมีสถานที่มีล็อบบี้มีบุคคลมีเครื่องมือตราสินค้าต่างๆดังนั้นนะครับบริการที่โรงแรมเราไม่ทราบเลยนะครับว่าเราจะดีหรือไม่ดียังไงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราเน้นนะครับในส่วนของการให้บริการไม่สามารถจับต้องได้ดังนั้นเนี่ยเราก็จะดูจากองค์ประกอบภายนอกไม่ว่าจะเป็นในส่วนสถานที่บุคคลนะครับหรือว่าเป็นห้องพัก ข้อที่สองนะครับบริการไม่สามารถแบ่งแยกได้นะครับจากในส่วนของผู้บริโภคนะครับจะต้องรู้เลยนะครับว่าการให้บริการเป็นลักษณะที่ไม่สามารถแบ่งแยกได้จากตัวบุคคลผู้ให้บริการ ตัวบุคคลที่ให้บริการพูดง่ายๆนะครับก็คือ Service Provider หรือว่าถ้าเป็นพนักงานเสิร์ฟก็คือพนักงานเสิร์ฟ ผู้นวดก็คือคนที่มานวดหลังคอคุณนะครับดังนั้นเนี่ยผู้ให้บริการตรงนี้นะครับไม่สามารถแบ่งแยกได้จากตัวบริการ แยกให้ออกก่อนนะครับว่าการให้บริการกับผู้ให้บริการไม่เหมือนกันตัวอย่างเช่นผมเป็น ajarn เป็นผู้ให้ความรู้เป็นคนสอนหนังสือ ตัวผมก็คือ ajarn ส่วนความรู้ที่ผมให้ก็คือในส่วนถึงที่ว่าผมพูดมี PowerPoint ในการสอนแล้วก็ตอบคำถามของคุณอันนี้ต้องแยกออกจากกัน นะครับดังนั้นนะครับผู้ให้บริการเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ให้บริการในการขับแท็กซี่ก็คือคนที่ขับรถ กับการให้บริการแท็กซี่คือพาคุณจากจุด A ไปจุด B อันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันแยกออกไม่ได้ระหว่างผู้ให้บริการกับบริการนั้นๆ อันที่สามครับ บริการสามารถจัดทำมาตรฐานได้ยาก เพราะว่าคนเป็นปัจจัยสำคัญของการให้บริการ การจัดมาตรฐานตรงนี้นะครับ การจัดโดยที่คนเนี่ยเอาเข้าไปเกี่ยวข้องเป็นเรื่องยาก แต่ว่าส่วนมากนะครับจะมีการทำ standard หรือทำมาตรฐาน และตรงนี้จะเห็นได้ว่านะครับบริการมีความหลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้บริการจะบริการที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับ บริการจะมีความแตกต่างกัน คิดสภาพง่ายๆครับ ช่วงที่เวลาช่วงตอนเย็นนะฮะถ้าคุณไปกินในส่วนของ เอ็ม เค เอ็ม เค อีกแล้วนะครับ <laughs> อาจจะฟังแล้วเบื่อกัน ถ้าไปกินช่วงเที่ยงครับคนเยอะแน่นอนครับ แต่คุณไปกินสักประมาณช่วงบ่ายสองบ่ายสองเนี่ยโต๊ะเดิมครับ อาหารเหมือนเดิม พนักงานก็ให้จำนวนเดิม แต่คนมันเยอะเลยครับ ดังนั้นเนี่ยการให้บริการมาตรฐานอาจจะแตกต่างกันไปเนื่องจากจำนวนคนเยอะขึ้นนะครับ แล้วไม่ว่าจะเป็นห้องพักโรงแรมเหมือนกันครับ เราเคยนอนห้องนี้นะครับเมื่อช่วง low season low season ก็คือช่วงที่การท่องเที่ยวเนี่ยต่ำตัวอย่างเช่นช่วงหน้าฝนนะครับ แต่ช่วง high season ก็คือหน้าร้อนนะครับ ราคาก็เท่าราคาก็แตกต่างกัน นะครับ แต่ความให้บริการแน่นอนครับ มาตรฐานนะครับก็แตกต่างกันด้วย เรื่องราคาเรื่องมาตรฐานต่างกันเนี่ย คนพักจำนวนห้องพักอะไรเงี้ยครับ น้ำร้อนช้าน้ำร้อนเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งต่างๆมาตรฐานที่สามารถปรับเปลี่ยนไปแล้วก็จะทำได้ยากไม่เหมือนกันนะครับ อันที่สี่นะครับลักษณะของบริการต้องเรียนตรงๆว่าบริการนี้ผลิตแล้วปุ๊บเนี่ยไม่สามารถเก็บได้เหมือนสินค้าอื่น ดังนั้นนะครับเมื่อมีความต้องการใช้บริการแล้วไม่ได้ไปใช้มันก็สูญเปล่า การใช้บริการจะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าสมมติถ้าเราไม่ได้รับบริการตามที่เราอยากได้นะครับ อธิบายง่ายๆก็ได้ครับว่าตัวอย่างเช่นคุณไปนวดนัดเอาไว้ครับ ครับ หรือคุณซื้อตั๋วเครื่องบินเอาไว้ แล้วคุณไม่ได้บินไปตามที่เวลาที่คุณต้องการตัวอย่างเช่นตกไฟล์อย่างเงี้ย บริการนะครับก็จะ แน่นอนครับว่าจะหายไป เป็นรถทัวร์ก็ได้ครับ เหมือนเรานัด เหมือนเรานัดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ซื้อตั๋วหนังก็ได้ครับ เราจะดูรอบสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามครับ อาจจะเป็นหนังยาวสี่ชั่วโมงก็ว่าไป แต่ถ้าคุณซื้อบริการเสร็จปุ๊บแล้วคุณไม่ได้เข้าไปใช้อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็แน่นอนครับ มันก็ไม่สามารถเก็บไว้ได้ โอเคนะครับ แล้วก็มาดูความไม่แน่นอนนะครับ อันนี้จะบอกว่าเป็นการควบคุมคุณภาพของการบริการนะครับ ซึ่งเป็นไปได้ยาก เนื่องจากจะมีปัจจัยหลายอย่างเข้ามานะครับ เกี่ยวข้อง ซึ่งปัจจัยหลักจะมาจากพนักงานนะครับ และคุณภาพของบริการมาจากความพร้อมทางด้านร่างกายและจิตใจ พนักงานไม่สบายบ้างนะครับ พนักงานทะเลาะกับแฟนนะครับ เขายิ้มมีความยิ้มแย้มแจ่มใส บางทีเขาอาจจะโดนว่าโดนตำหนิมาจากนายก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยความให้บริการก็ไม่แน่นอนนะครับ ตัวอย่างเช่น พนักงาน เอ็ม เค ครับ อีกแล้ว พนักงาน แมคโดนัลด์ แล้วกัน พนักงาน แมคโดนัลด์ นะครับ ช่วงเช้าเขาก็ทำงานอย่างมีความสุข แต่พอทำเรื่อยๆถึงช่วงเย็นนะครับ เขาก็เหนื่อยล้า การให้บริการสีหน้าอาจจะไม่ยิ้มแย้มเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือสิ่งข้อแตกต่างไป ดังนั้นในทางกลับกันนะครับ ถ้าสมมติว่าพนักงานนะครับได้รับคำชมนะครับ ก็เขาจะปฏิบัติงานได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเขานะครับมีความสุขในการทำงาน แน่นอนครับ ลูกค้าก็มีความสุขเช่นเดียวกัน ครับ อันนี้เป็นตารางเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสินค้าและบริการนะครับ อย่างที่ผมเน้นนะฮะ ผมได้บอกว่าผมอยากได้ลักษณะของบริการ ไม่ได้เปรียบเทียบด้วยนะครับ แต่จะบอกเลยว่าความแตกต่างคืออะไร ขอความแตกต่างแล้วกัน โอเคนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเรื่องคำว่า Service นะครับ S E R V I C E นะครับ แล้วก็อย่างที่ได้เน้นไปก็อย่างที่ได้แจ้งคำว่ารบกวนนะครับให้เรียนรู้จาก PowerPoint อันนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าไม่สามารถนะครับจำภาษาอังกฤษได้ ผมไม่ไม่ว่าอะไรนะครับ แล้วก็เขียนมาได้เลยภาษาไทยนะครับ แต่รบกวนนะครับเขียนให้ตรงความหมายที่ได้ให้ไป แล้วก็ยกตัวอย่างด้วยนะครับ ก็มี เจ็ด อันนี้ อันนี้คงไม่ค่อยยากนะครับ ยังไงก็ลองฝึกนะครับ หาหาตัวอย่างดูนะครับ แล้วก็พยายามเขียนออกมาให้ได้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นตัว R respect นะครับ ก็คือความเคารพนับถือ ก็คือการให้เกียรติลูกค้าครับ เวลาชี้เมนูให้เห็นก็เป็นการผายมือนะครับ อย่าเอานิ้วชี้ เอานิ้วจิ้มนะครับ เรียกลูกค้าไม่เรียกเขาพี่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 อะไรนะครับ ไม่ได้ไปเรียกลูกค้าเขาน้องน้องน้องอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาอาจจะเรียกคุณคะ หรือว่าเออขอโทษนะคะอย่างเงี้ยครับ นี่เป็นการให้เกียรติลูกค้าแต่ละคนนะครับเมื่อลูกค้าจะจนหรือรวยแต่งตัวสุภาพไม่สุภาพอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นการแสดงออกครับในการนับถือนะครับ หรือให้เกียรติลูกค้าเหมือนกันนะครับ ก็นี่เป็นส่วนของ เจ็ด พี นะฮะ เจ็ด พี ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยากอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ ถ้าดูดีๆนะครับ ตรงนี้นะครับ สี่ พี ก็รู้จักกันอยู่แล้ว แต่ว่ารบกวนนะฮะ รบกวนจริงๆ ขอให้เขียนเป็นผลิตภัณฑ์บริการนะครับ อย่าเขียนเป็นตัวสินค้าอ่ะอ่าอย่าเขียนเป็นตัวสินค้านะครับ แน่นอนครับว่าตัวสินค้าเนี่ยผมคงให้คะแนนได้ได้ได้ไม่ค่อยได้เต็มที่นะครับ เพราะตรงๆเนี้ยวิชาเราก็บอกอยู่แล้วแต่ต้นนะครับ เป็นวิชาตลาดบริการนะครับอันนั้นนะครับ เขียนให้เป็นตลาดบริการแล้วกันนะครับถ้าการจัดจำหน่ายนะครับ ง่ายๆเลยก็เขียน เคาน์เตอร์ Service ก็ได้ครับ จ่ายตังค่าน้ำค่าไฟที่ เซเว่น อีเลฟเว่น กระบวนการไม่จำเป็นต้องเขียน Service Flow ไม่ต้องเป็นต้องเขียน Blueprint มานะครับ อธิบายมาคร่าวๆก็ได้นะครับ อย่างเช่นรับบัตรคิวที่ธนาคารกสิกรไทย เพื่อจะไปถอนเงิน หรือเพื่อจะไปฝากเงิน หรือเพื่อไปเอาเช็คขึ้นนะครับ คนก็พนักงานและนะครับ พนักงานและลูกค้า พนักงานก็คือให้การฝึกฝนนะครับ ให้พนักงานเราให้บริการได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็มีคุณภาพ แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นในส่วนของลูกค้าให้ลูกค้าได้รับรู้ข้อมูลและใช้บริการของเราได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จำเรื่อง บี บี ไหมครับ เอตัวใหญ่ เอตัวเล็ก iPhone มีในส่วนของ สามจี กดก็ได้นะครับ หรือไม่กดก็ได้จะเลือกใช้ สามจี ไม่เลือกใช้ สามจี นะครับ แล้วก็บริการนะครับในกินอาหารญี่ปุ่น การใช้ตะเกียบนะครับ เขียนมาก็ได้ครับว่าเป็นการให้ความรู้กันในส่วนของลูกค้านะครับ แล้วก็สิ่งที่มีตัวตนในเกี่ยวกับการบริการนะครับ ก็เหมือนยกตัวอย่างง่ายๆครับ ก็เป็นโรงแรมไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้ โซฟา อุปกรณ์จัดแต่งห้องนะครับ อันนี้ก็ง่ายนะครับ รบกวนมาดูอันนี้นะครับในส่วนของอาการสร้างและผลิตภัณฑ์บริการนะครับ ก็อันนี้นะครับอย่างที่ได้เรียนแจ้งไปนะครับ เราเน้นในส่วนของ Service Flow นะครับ หรือคุณจะเรียก Flow Chart ก็ได้ หรือ Service Flow ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมี สามคำหลักๆ แต่ว่าในในในที่ให้เน้นก็จะเป็นคำว่า Service Flow นะครับ หรือที่เราเรียกภาษาไทยกันก็เรียกว่ากระบวนการไหลของธุรกิจบริการนะครับ อันนี้ใช้คุณในส่วนของที่คุณจะต้องเน้นก็คือคุณต้องเขียนออกมาให้ได้นะครับว่า Service Flow คืออะไร หน้าตา Service Flow นะครับจะเป็นของในส่วนของโรงแรมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็รบกวนนิดนึงนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากตัวอย่างเช่นเช็คอินเสร็จนั่งพักกินนะไม่ต้องนะครับ ใช้ห้องพักก็ไม่ต้องละเอียดถึงขนาดว่าเข้าห้องพักล็อกประตูปิดกลอนเปิดแอร์ไม่ต้องครับ ก็ใช้ห้องพักอย่างเดียว ไม่ต้องเขียนรายละเอียดขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆครับจนรับรถนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของอะไรครับ อันนี้เป็น blueprint นะครับ อันนี้ก็จะเป็น blueprint เหมือนเดิมนะครับ แน่นอนครับให้เขียน Service Flow นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของนโยบายนะครับในการกำหนดราคานะครับ ในหนังสือเรียนเราจะเป็นอันนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าคนนี้นะครับคุณจะเขียน การตั้งราคาจากวิชาอื่นก็ได้นะครับ เป็นนโยบายก็ได้กลยุทธ์ก็ได้นะครับ ผมผมไม่ได้กังวล ว่าว่าจะให้แบบ fix หรืออะไร เพราะเราเปิดกว้างให้คุณเขียนนะครับ เปิดกว้างให้คุณเขียนนะครับ ก็จะเขียนลงมาได้ครับในส่วนของการตั้งราคานะครับ โอเค ครับก็ถ้าใช้ทวนนะฮะก็ขออนุญาตทวนอย่างนี้แล้วกัน นะครับนโยบายกำหนดราคาอยู่ตรงนี้ นะครับมันต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์ก่อนว่าจะให้เป็นยังไงความยืดหยุ่นของวัตถุประสงค์เป็นอย่างไร นโยบายแล้วก็ตั้งราคาที่เหมาะสมคุณจะเป็นนโยบายก็ได้เขียนว่าเป็นนโยบายก็ได้ครับเขียนกลยุทธ์ก็ได้ก็ได้แล้วแต่ นะครับนโยบายราคาเดียวครับลูกค้าคนเดียวนะครับราคาก็ขายราคาประเภทเดียวกันหมดเลยนะครับไม่ว่าลูกค้าจะเป็นจะมีระดับแค่ไหนระดับพรีเมียมระดับไฮนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ขายในราคาเดียว ในระดับนั้นนะครับนโยบายแยกราคาคือแยกราคาให้ลูกค้าดูนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีราคาอะไรบ้าง Airport Charge Fare ฟรีนะครับแล้วก็จะเป็นประกันนะครับหรือว่าการค่าเก็บสัมภาระโหลดใต้ดินอย่างนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นแยกราคาแยกออกมาครับให้ว่าเป็นแพ็กเกจเท่าไหร่นะครับส่วนโทรอินเทอร์เน็ตอ่าโทรนะครับอันนี้ก็ส่วนเน็ตก็แยกกันมาให้ลูกค้าเห็นนะครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นล่าสุดของ ดี แท็ก นโยบายกำอ่านโยบายกำหนดราคาในนโยบายส่วนลดนะครับก็ตัวอย่างเช่นเป็นการล้างรถละกันนะครับก็ถ้าคุณสมัครนะครับเป็นสมาชิกของเขานะครับหรือใช้บริการของเขาไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีส่วนลดของการให้บริการของเขานะครับอันนี้ก็เป็นนโยบายตรงนี้ต่างๆกันนะครับ โอเคดังนั้นนะครับอย่างที่ได้เรียนแจ้งนะครับอันแรกก็เป็นในส่วนของ สี่ พี นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของกระบวนการนะครับอันที่สามก็เป็นในส่วนของความแตกต่างนะครับอันที่สี่ก็เป็นในส่วนของ Service นะครับที่จะต้องอธิบายให้ได้ว่าเจ็ดคำนั้นมีอะไรบ้างครับความหมายอะไรบ้างในตัวย่อของพวกมันนะครับแล้วก็การกลยุทธ์ในส่วนของการตั้งราคาหรือนโยบายก็ได้ครับผมผมยินดีทั้งคู่ นะครับตรงนี้นะครับก็อยากให้ตั้งใจนะครับแล้วก็ในส่วนของอันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยได้ยากเลยครับงั้นก็ขอให้โชคดีนะครับแล้วก็เจอกันวันเสาร์ โอเคนะครับสวัสดีครับ